สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกกอกนะคะ วันนี้ซื้ออะไรมาบ้าง หัวอาหารมาบำรุง เกลือแร่ อะไรนะ กากน้ำตาลนะ เป็นหัวอาหารบำรุงแม่พันธุ์เนาะ บำรุงแม่นะ
เป็นของนอกเลยนะ
นี่เป็นเกลือแร่
เออ
ไหน
ยี่ห้อนี้
เออ
KNZ นี่
KNZ นะคะ
ของนอกเลย
ไว้ให้
ก้อนละ 100 กว่าบาท 180
เออ ไม่มีเรา ไอเงินซื้อ 700-800 นะเนาะ ใช่ไหม <laughs> อันนี้ น้ำกากน้ำตาล เอาไว้ลด เอานี่ออกมาเลยนะ กับข้าวดิ มาถึงก็สแต็กข้าวเลยนะ <laughs> กินตำมะฮุ่ง สั่งไม่เผ็ด เผ็ดไหม ไม่รู้รสอะไรเลยใช่ไหม
ที่กับเพชรกันแล้ว
สั่งไม่เผ็ดแล้วนะนี่
ค่อยเล่มือกัน ดูว่าถุงมันเอแล้วก็จะเล่มือ
นี่ตำปูปลาร้า ไก่ย่าง เดี๋ยวไปเรียกลูกมากินนะ มาริโอไปหนูไหนแล้ว บิ๊กบับ บิ๊กบับ โอมากินข้าวลูก อ้าว <laughs> คือดื้อแท้น่ะ ป้าซนไอโออีก แล่นต่ำใส่เลย บิ๊กบับมาหาแม่เร็วๆ อุ้ย คือทำไมตัวโตขึ้นเยอะเลย มันจะติดหวัดไหมเนาะ บับ บับ มานี่แล้วลูก บิ๊กบับ ตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาเข้านอนแล้ว สายลม โอ้โห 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 โอ้ย เดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำอีก โอ้ย หยอก แต่ว่าดีนะไม่มาชนจริงๆ นะ ถ้าชนจริงนี่ อ่ะ ยิ้ม <laughs> ยิ้ม ยิ้มอีก ยิ้มอีก โอ้ย บับเอ้ย <laughs> บับเอ้ย อ่ะ กระโดดเก่งๆ โอ้ย เก่งเก่งเก่ง โอ้ย โชว์ลีลานะคะ โชว์ลีลา โอ้ย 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 เออ เอา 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 อย่าไปชนแม่นะ <laughs> ดื้อคัก ดื้อแฮงพี่น้อง <laughs> มันไม่รู้หรอกว่า เอา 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 โอ้ย ไปอาบน้ำอีกเลยแบบนี้ <laughs> คึกคืนอะไรเกิดคึกอะไรโอ้ยเนาะ
เป็นพอแล้วนะ
บับโชว์นะคะ
มามันยังไร้ส้นนะเดี๋ยวเมื่อเช้าเนี่ยมันไร้
บับ บับ
บัดมันไร้ส้นมาได้เมื่อเช้านี่ไง
ยิ้ม บับมา
บัดกระทำยานเลยอ่ะ
ดื้อแฮงมาหานี่หน่อยมาเร็วๆ อ๋อคึกคักขนาด
เป็นหมาแล้วเป็นควาย
บูโชว์ skill การวิ่ง มาบับมา มามา มา เอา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 
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไอ้โอ้อะไรควายกิน ไม่มันอันไปเล่นน้ำก็เป็นตลอด
มันสดชื่น มันพามันลงมาเล่นน้ำใช่ไหม ขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอาบน้ำให้แล้วใช่ไหม แล้วมันก็แห้งแล้วฝนไม่ตก ต้องมาต้องไฟฟ้านะแต่น้อยเนาะ
มานี่ ปูเห็นเนาะคึกคักขนาดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้
ตายแล้วแบบนี้โอ้
ยโอ้ ล้มล้มล้มมันได้กินมันนะเนาะ
นี่เดือนกว่านะ
มันจะได้ย่างแล้วมั้งเนี่ยฮะ เอาไปย่างปีใหม่นี่ดีไหมเนี่ยโอ้โหอะไรจะคึกขนาดนั้น
เอาแม่ก็ห่วงแล้วนุ่นแม่ห่วงแล้ว วิ่งไปไหนล่ะแม่ตามแล้ว
กินหญ้าอยู่ดี
เออ แม่มอง มึงจะคึกอะไรขนาดนี้บับ โอ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มานี่มานี่
เอา
ถ่ายบ่ทันประธานล้ม
ล้มบอก ล้มมาทน้อยบอก
เออประธาน
นั่นนั่นเลย
โอ้ยถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
นั่นหายไปเลยทีนี้หายเงียบไปเลยแน่
แน่ แน่เป็นไงล่ะ
นั่น ซึมไปเลยเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้ไปวิ่งตรงนี้มันเลื่อน โน่นไปทางโน้น
ปีนท้องเลยเด้อถ่ายบ่ทันพี่น้อง บับอุ้ยสูงมากบับ
นั่นว่าแล้ว
มานี่
วิ่งอะไรขนาดนั้นเป็นไงล่ะ
เน่ เน่เจ็บไหม หัวเข่าเป็นยังไง เป็นยังไงล่ะดื้อมาก อุ้ยสภาพ มานี่ ดื้อหลายอยากโชว์ power นะ ไปพี่สายลมเข้าบ้านเข้าคอก เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน โอ้ยบ่ได้ซดเด็ดตอนปีนท้องพี่น้องเอ้ยแลนมาปีนท้อง <laughs> ไปหามน้ำมาก็คือเก่า <laughs> ตัวใหญ่มากนะพี่น้องนี่เดือนกว่าเองนะนี่ บับเดือนกว่าเองนะนี่ พี่โอดูแลทั้งหมดนะคะช่วงปิดเทอมเนาะก็ช่วยพ่อช่วยแม่นะ เดี๋ยวก็ไปเปิดน้ำมา บัวทอง น้ำมาเสร็จก็ พ่อซื้ออันนั้นมาอยู่ อาหาร แต่ว่าเอาแบบให้แบบตามปกติก่อน ฮะ ให้ปกติก่อน มันเป็นอัน อาหารเสริมสำหรับแม่พันธุ์อ่ะ เดี๋ยวค่อยถามพ่อว่าจะให้แบบไหน บับ อีบับขี้ดื้อ อีบับขี้ดื้อ เป็นยังไง ไหนดูสัวหัวเข่า <laughs> หัวเข่าล้ม <laughs> สะโพก <laughs> หงายท้องบางลาง <laughs> ถ่ายบ่ทัน ถ่ายบ่ทัน เออ ถ่ายบ่ทันจ้า ขี้ดื้อแฮง ขี้ดื้อแฮง ดื้อ เริ่มเห็นโครงสร้างแล้ว เจ็บบ่ล่ะ เลียแผลตัวเอง เลียแผลตัวเองแล้ว <laughs> ล้มเมื่อกี้กูเจ็บ <laughs> นี่เป็นข้าวโพด อหย่าง <laughs> อร่อย อร่อย ไม่รู้จะลูบไปทางไหนขนนะ คือขนเยอะมาก ไม่รู้แนวของขนมันเป็นยังไง ไปแบบไหนเนาะ น่าจะแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้เนาะ ลูบขึ้นแบบนี้เนาะ หลังอานนะจ๊ะ หลังอาน <laughs>
ประกาศชวนเข้าทิพย์ บ้านผาซ่าเลยเหรอ เป็นไงล่ะ
เออ เจ็บแหละ เลียแผลอยู่
เป็นไงล่ะ โอ้โห คึกหลาย
<laughs> เออ
ทำไม ไม่ใช่หมาจะได้วิ่งขนาดนั้น ควาย
ถ้าสมมุติว่าโตกว่านี้จะทำไงนี่
โอ้ เจ้าเราไม่อยู่
<laughs>
ทำไมเราอยู่ล่ะ ดื้อขนาดนี้อ่ะ
ดื้อ ดื้อแต่รู้ความอยู่
ไม่รู้จักความเลย
รู้อยู่ เวลาเรียก เวลาบอกหยุดก็หยุดอยู่
มานะมัน
ค่ะ
มาแล้วมันนั่นอ่ะ ไอ้ลูกนี่กับตอนเช้าเพิ่นมาหยอก มันไล่ปั๊บ มันวิ่งหนีมาเลย นั่น เป็นไงล่ะ
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ
โดน โดน